โอ้ลมแห้งไรครับ ลมแรงมากครับผมผมจะไม่ยอมมาเมืองลาว ตอนแรกว่าจะไปน้ำตกนะครับไหนๆมาแล้วฝนจะตก ไปไม่น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวพามาดู ทั้งหลายๆคนนะครับ ทั้งคนทางฝั่งไทยแล้วก็ ทางฝั่ง เพื่อนบ้านนะครับ ทางฝั่งลาวนะครับ จะสงสัยว่า ตรงข้ามกับเวียงจันทน์นะครับ จะเป็นอำเภออะไรของ จะเป็นที่ไหนของประเทศไทย ฝั่งที่เราเห็นอยู่นะครับ จะเป็น ฝั่งเวียงจันทน์นะครับ นี่ก็เป็นน้ำโขงนะครับ เป็นฝั่งเวียงจันทน์นะครับ ลมจะแรงมากนะครับ ไม่รู้จะได้ยินเสียงผมไหมครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขานะครับ ผมก็ลมแรงหลาย แรงมากครับพายุจะเข้านะครับ พายุเข้านะครับ นะครับ ถ้า คนที่อยู่ฝั่งลาวมองมานะครับ จะเจอ รูปปั้นใหญ่ๆ เป็นพญานาคตรงนี้นะครับ รูปปั้นใหญ่ๆนะครับ คือบรรยากาศนะครับผม เมืองที่อยู่ตรงข้ามของเวียงจันทน์ก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะครับ ชื่อว่าอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ของจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นอำเภอ โอ้ลมแรงมากครับ ผมก็ต้องบิดมอไซค์กลับนะครับ ตอนแรกว่าจะไปน้ำตกนะครับ ไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยจะไม่ให้มาเสียเปล่านะครับ เดี๋ยวพา ก็หายคลายข้อสงสัยของหลายๆคนนะครับ ที่สงสัยว่า ฝั่งไทยตรงข้ามกับเวียงจันทน์คือที่ไหน อำเภออะไรนะโอ้ใหม่ได้ที่หักครับ โอ้ลมแรงครับ ขออนุญาตกลับแล้วนะครับผม เอาในคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ จะได้ รู้ไว้เป็นความรู้นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ จะได้รู้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า